มาแล้วจ้า ลูกน้อย โอ้จุย ตอนนี้ลืมตาได้แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ เอ่อ ยังไม่สมบูรณ์นะ เพราะว่าตายังเปิดไม่เต็มที่ ตัวโตสุดก็จะเป็นตัวผู้นะคะ เป็นวัว ลายช็อกโกแลต ต่อมาไซส์ เอ็ม เราก็เป็น ตัวเมีย ไซส์เล็กของเราสองตัวนะคะ ก็เป็นตัวเมียเหมือนกัน สังเกตว่ากินไม่พอ ไปแล้ว คุณแม่เลี้ยงดีมาก ท้องเนี่ยแบบ เป็นหนูตะเภาได้เลย